ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมากับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเลยครับเพื่อนๆนะ ก่อนนี้ครับว่างจากงานละครอยู่แล้วนะครับ ก็มีของดีๆนะครับ ของถูกๆมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คือ ฝาน้ำหม้อน้ำนั่นเองนะ และฝาหม้อน้ำอันนี้นะครับ ไม่ใช่ฝาหม้อน้ำธรรมดานะครับ เป็นฝาหม้อน้ำที่สามารถวัดอุณหภูมิน้ำได้เนาะว่าความร้อนเนี่ยร้อนอยู่ที่เท่าไหร่นะ เกิน limit หรือเปล่านะครับ ก็มีติดตัวไว้ก็ดีเหมือนกันครับ สามารถดูแบบ manual ได้นะ ก็เหมาะแก่รถเก่าและรถใหม่นะครับ รถเก่าที่อาจเป็นเกเป็นเข็มนะครับ อาจจะแบบไม่เสถียรไม่คงที่นะ รถ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะครับ สามารถติดตั้งได้นะ แล้วก็รถใหม่ก็สามารถติดตั้งได้เช่นกันเนาะ เพราะว่ารถใหม่เดี๋ยวนี้อ่า อาจจะเป็นไฟเตือนนะครับ ไฟจะขึ้นก็ช้ามากๆเลย ต้องรอถึงอุณหภูมิที่กำหนดเนาะ อันนี้เราก็สามารถดูเบื้องต้นได้นะว่าน้ำในหม้อน้ำโอ้โหไปร้อยกว่าองศาแล้ว เราก็ต้องจอดพักก่อนอะไรแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนะครับ ดูสินค้าภายในเลยนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับฝาหม้อน้ำอันนี้นะครับ ราคาไม่แพงเลยครับ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะอืม ผมซื้อมาประมาณร้อยยี่สิบบาทนะครับ ส่งมาจาก Shopee เนาะ อันนี้ก็จะเป็นของจีนนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะ ระดับแรงดันก็จะมีสามขนาดเนาะ ศูนย์จุดเก้า บาร์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง บาร์ หนึ่งจุดสาม บาร์นะ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้นะครับ จะใช้อ่าขนาดไหนเนาะ สำหรับอันนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง บาร์นะครับ กำลังดีนะครับสำหรับรถผมเนาะ ก็จะเอามาติดตั้งใน ISUZU Buddy นะครับ รถตู้สายชิวนะครับ ที่ผมทำอยู่เนาะ ก็งานก็ถือว่าสวยเลยนะ ดำน้ำเงินนะครับ ก็ทำจากสแตนเลสนะครับ โลหะผสมนะ ถือว่าโอเคเลย หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ใครที่สนใจก็ลองไป search กันดูเนาะ ฝาหม้อน้ำแบบวัดอุณหภูมิได้นะครับ ก็จะตันอยู่ที่ สองร้อย องศานะครับสำหรับอันนี้นะ ก็เตือนได้นะครับในระดับหนึ่งเนาะ แบบว่าระดับน้ำนะครับมีความร้อนที่แบบอันตรายมากๆนะ อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จอดพักก่อนนะครับ เข็มอาจจะแบบไม่เสถียรหรืออุบัติเหตุอะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าไฟโชว์ไม่เตือน อ่า อันนี้ก็คือรถของผมนะครับ จะติดตั้งใน ISUZU Buddy นะครับ เครื่องมังกรทองนะ อ้าวเปิดเลย เราก็เปลี่ยนกันเลยนะเพื่อนๆนะฝาเก่าก็ดูเก่ามากๆแล้ว เราก็จะเปลี่ยนฝาที่สามารถวัดอุณหภูมิน้ำได้นะครับก็เซฟไว้ได้อีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียว ผมก็จะดูประกอบกันนะหน้าปัดหนึ่งนะครับแล้วก็อ่าที่วัดอุณหภูมิน้ำสองนะครับอืม หรือว่าใครอาจจะอยากจะติดเป็นเกย์ก็สามารถติดได้นะอืมเป็นพวกดิจิตอลนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะ แต่เนี่ยผมเห็นว่ามันถูกดีร้อยกว่าบาทเองนะ อันนี้ก็จะเป็นตัววัดนะครับอุณหภูมินะเป็นพวกเซ็นเซอร์นะครับ อ่างานถือว่าสวยครับเพื่อนๆ ราคาแบบแสนประหยัดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น นี่ ก็สำหรับตัวนี้นะครับวัดได้ถึงสองร้อยองศาเซลเซียสนะครับ ก็ไม่ต้องอยู่ถึงสองร้อยองศานะครับแค่ร้อยกว่าองศาก็จอดรถพักได้แล้วนะครับ ก็เป็นการป้องกันนะครับอีกระดับหนึ่งนะ อ่า โอเค แล้วใครที่กำลังสนใจนะครับผมก็จะแนะนำนะฝาหม้อน้ำแบบนี้นะครับมีสองขนาดนะครับ เขาเรียกว่าหัวใหญ่กับหัวเล็กนะครับ ถ้าหัวใหญ่นี่ก็จะเป็นพวกรถเก่านะครับ แบบพวก ที เอฟ อาร์ นะอืม ISUZU Buddy อ่าอะไรแบบนี้เนาะ ก็ใครที่เป็นรถใหม่นะอ่า Vigo Vios นะครับ Civic ก็ใช้เป็นพวกหัวเล็กนะครับอืมอะไรแบบนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ฝาหม้อน้ำนะครับที่วัดอุณหภูมิได้กันนะที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับการใช้งานเบื้องต้น นี่ ISUZU Buddy นะครับรถตู้สายชิวของผมนะ ตั้งกล้องเรียบร้อยนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นแบบเดิมๆนะเป็นหน้าปัดเนาะอืมก็จะบอกความร้อนนะ ถ้าปกติก็จะอยู่อ่าเข็มก็จะอยู่กลางๆนะครับ แต่ว่าผมอ่ะอยากจะรู้องศาด้วยไงว่า น้ำในหม้อน้ำผมอ่ะองศามันปกติไหมนะอืม ถ้าปกติก็จะอยู่ที่อ่าแปดสิบเก้าสิบองศาประมาณนี้เนาะสำหรับรถนะ ก็เป็นการดูแลรถ การ save ได้อีกหนึ่งวิธีเลยสำหรับความร้อนนะ โอเค ก็ตอนสตาร์ทนะก็จะอยู่ที่สี่สิบองศานะครับผมจอดรถตากแดดนะครับ จอดไว้ทั้งวันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับลอง test รถกันด้วย ก็ขับไปกับทำงานประจำนะครับสำหรับคันนี้นะ ก็เอาไปทำสีมานะครับ maintenance เรียบร้อยนะซื้อมา หกหมื่น กว่าบาทนะครับ ทำอีกก็ เป็นแสนนะสำหรับคันนี้นะ ก็ใครที่สนใจก็ ลองไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับผมทำรถตู้คันนี้ตั้งแต่แรกเลยแล้วสอนทำสีด้วยในงบ ห้าพัน บาทเท่านั้น ก็ตอนนี้ออกมาประมาณ สามถึงสี่ โลนะครับ เข็มก็ยังไม่กระดิกเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าเครื่อง ที เอฟ อาร์ เนี่ยมันร้อนช้านะเพื่อนๆ รถอ่าสามสิบกว่าปีแล้วสำหรับเครื่องนี้ เขาเรียกว่าเครื่องมังกรทองนะครับ ก็ ถ้าฉายาคือตำนานล้านโลเพื่อนๆ โอ้โห แบบอึดถึกทนมากๆ ก็จะเห็นได้ว่าเข็มมาถึงประมาณเกือบห้าสิบองศาแล้วครับเพื่อนๆ เราก็สามารถ ดูควบคู่กับเข็มความร้อนได้เนาะอืม เวลาวิ่งทางไกลเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะ หรือว่าใครอาจจะติดอ่าเป็นแบบดิจิตอลหน้ารถด้วยอีกหนึ่งทางก็ได้นะ พอเราขับรถเก่าอ่ะอ่าควรคำนึงถึงเลยนะครับอ่าน้ำหม้อน้ำน้ำมันเครื่องนะครับอย่าขาดเลยนะสองอย่างนี้ไม่งั้นโอ้โห พังมาหมดหลายหมื่นแน่ๆนะอืม เพราะความร้อนนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับกับเครื่องยนต์นะ ต้องดูแลให้ดีนะครับแล้วอย่างผมขับรถเก่าด้วย ตอนนี้ก็ขึ้นมาห้าสิบองศานะครับเพื่อนๆเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ลองดูไปพร้อมๆกันครับ ผมว่าขับกลับไปกลับบ้านนะก็มาสิบกิโลนะครับกลับสิบกิโล ก็เท่าที่ลองใช้ดูนะก็ถือว่า ใช้งานได้ดีนะเพื่อนๆอืม ตอนนี้ก็ หกสิบองศาเลยแล้วครับเพื่อนๆอืมกำลังจะแตะเจ็ดสิบองศา ขับมาประมาณเจ็ดโลได้แล้วตอนนี้ ก็ใครที่สนใจนะก็ลอง ไปหาใช้ดูนะเพื่อนๆนะอืม ขับไปเที่ยวไกลๆนี่ก็ดูประกอบกันได้นะอืม ความร้อนเป็นสิ่งที่สำคัญนะเราก็ไม่รู้หรอกขับไปร้อยโลสองร้อยโลเครื่องเราร้อนร้อนร้อนกี่องศาแล้วอ่ะอืม จะได้แบบระวังได้ถูกเนาะ ติดตัวไว้ไม่เสียใจครับเพื่อนๆร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ก็อุณหภูมิที่ปกติสำหรับคันนี้นะก็อยู่ที่อ่าประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า องศานะอืมไม่เกินนี้นะครับ โอเคครับประมาณนี้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยครับเพื่อนๆก็ฝากซีรีส์รถตู้สายชิวของผมไว้ด้วยนะครับก็จะทำคลิปดีๆอย่างนี้มาเรื่อยๆเลยครับ